พี่กบไมโครของเรานะครับ โดนเข้าไปเต็มๆเลย เออ พี่กบโดน ก็น่าเห็นใจกันมากเลย นะครับสานะครับเป็นนักดนตรีมันไม่มั่นคง ยามแก่ชราแก่เฒ่า ก็เลยพยายามจะไปหาอาชีพ นะครับปรากฏว่ากลายไปเป็นเหยื่อของแก๊งต้มตุ๋น ในข่าวว่าไปร่วมกับ ธุรกิจขายตรงบางแห่ง นะครับแล้วก็มีความที่แกเป็นคนมีชื่อเสียงก็เลยพาพวกตามเข้าไปด้วยอีกสรุปทั่วหน้า นะครับผมก็สงสัยอยู่เอ้ยพี่กบแกมันค้าขายไม่เป็นนี่หว่า ทำไมวันนี้มา ทำบริษัทอะไรสักอย่าง นะแล้วก็เห็นเดินสายไปต่างจังหวัด ไปโปรโมทไปนู่นไปนี่กัน ผมก็จะถามนะแต่เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเว้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะว่าพี่กบทำธุรกิจอะไร นะครับนะ ไม่กล้าถามนะ ก็เอาเดี๋ยวรอแก หลากเล่าก็เล่าเองแล้วกันนะครับนะไปมาวันนี้เป็นข่าวเรียบร้อยแล้วนะ นะก็ฝากนะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนวันนี้คุณต้องไปแจ้งความนะครับ ไปที่ตำรวจสคบแหละนะไม่รู้ก็ถามโทรถามที่ตำรวจแล้วว่า กรณีถูกหลอกลวงนะครับ การหลอกลวงทุกประเภทนะครับ นะโดยการที่ไม่ให้ข้อมูลความจริงนี่เป็นความผิดครับพี่น้อง นะท่านจะต้องดำเนินคดีท่านจะต้องมีเจ้าทุกข์ นะไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านแล้วคิดเป็นเรื่องเวรกรรมมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเวรกรรมครับ